ตอนนี้ก็จะปีใหม่แล้วท่านผู้ชม <coughs> ฮะ มากินข้าวด้วยกันครับ ตอนนี้เวลา 9:30 นะฮะ โอเค กินข้าวด้วยกัน ผัดผัก ไข่เจียวใส่เกลือเนี่ยขั้นแรกต้องกินไข่เจียวเหลืองอร่ามเลยทุกคน โอ้โห ไข่ ผัดผัก มา <coughs> กินด้วยกันนะ ผัดผักน้ำมันหอย กินกับข้าวหอมเบญจรงค์ ยังแข็งอยู่ ข้าวหอมได้เหมือนแบบ ข้าวแบบออกมาข้าวใหม่มาจากนาเรานะ เราใช้โรงสีชั้นที่หนึ่งเลยเนี่ย จะรวงหอมเหนียว ที่กรุงเทพขายโลละ40 บาท ข้าวใหม่ ถ้าข้าวเป็นถุงให้อร่อยที่สุดก็คือของไอ้ไดโนเสาร์อร่อยมาก คัดข้าวได้อร่อยจริงเบญจรงค์ยังแข็งนะอร่อยเปิดร้านอยู่บรรยากาศนั่งกินข้าวกันโอเคนะว่าข้าวด้วยกันปีใหม่ปีนี้ไปไหนกันเนาะที่พระไม่ได้ไปไหนเด้อเปิดร้านอยู่ ไปไหนไม่ได้แล้วหนี้สินเยอะทำงานใช้หนี้อย่างเดียวเลยกระดิกตัวไปไหนเลยทุกคนเอ้ย เมื่อไหร่จะหมดหนี้ก็ไม่รู้อะ สร้างหนี้อย่างเดียวนะ ไม่มีเวลาเที่ยว ไม่มีเวลาอะไรเลย หนี้มันเยอะ โอ้ อร่อย <coughs>